สวัสดีค่ะ แจ่มใสนะคะ วันนี้เราจะมาทำแพนเค้กยูนิคอร์นค่ะทุกคน แพนเค้กที่เราจะทำวันนี้ไม่ใช่แพนเค้กที่แบบว่าวาดรูปแล้วก็แปะลงบนกระทะที่เราชอบกินหน้าโรงเรียนอะไม่ใช่แบบนั้นนะคะ แต่เป็นแพนเค้กนุ่มๆหนาๆฟูๆแบบร้านแกมค่ะทุกคน มีใครรู้จักแพนเค้กร้านแกมบ้างที่เขาแบบขายในห้างแล้วก็ดังๆอยู่ตอนนี้ที่เป็นแบบหนานุ่มหนานุ่มหนานุ่มอ่ะแต่ว่าไส้ที่เราจะทำวันนี้นะคะร้านแกมก็ไม่มีขายค่ะคิดว่าร้านไหนก็ไม่มีขายนะเราเป็นคนที่ชอบกินแพนเค้กมากแล้วเราเป็นคนชอบยูนิคอร์นเราก็เลยว่าเอ๊ะไหนๆวันนี้เราจะมาทำแพนเค้กกินแล้วเราก็เลยทำสิ่งที่เราชอบทั้งสองอย่างก็คือแพนเค้กไส้ยูนิคอร์นค่ะทุกคนเหมือนที่เราตั้งใจแต่งตัวมาวันนี้ ลงทุนไปทำสีผมสียูนิคอร์นมาเพื่อคลิปนี้เลย
เนี่ยแล้วทำสี
ใช่เป็นสีไฮไลท์
แน่ใจ
ไม่แน่ใจ <laughs> ติดกิฟเอา ทุกคนคะเราไปตามหาแหวนยูนิคอร์นมา หรือแหวนยูนิคอร์นก็ไม่รู้แต่ว่ามันน่ารักมากเลยแต่งตัวพร้อมแล้ววัตถุดิบก็พร้อมแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำแพนเค้กยูนิคอร์นกันคือวันนี้ตื่นเต้นมากเลยอะคิดว่าทำออกมาแล้วต้องสวยมากแน่ๆเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำดีกว่าค่ะทุกคนเดี๋ยวขอเคลียร์โต๊ะก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราจะต้องแยกไข่ขาวกับไข่แดงก่อนนะคะทุกคนไข่แดงสามฟองแล้วก็ไข่ขาวสี่ฟองแยกไข่ขาวไข่แดงนะคะทุกคน นี่แยกอย่างนี้ นี่ อย่าแตกนะน้อง
เราสลับที่กันเอาไข่ไข่กะละมังมาอ่า
ลองสลับที่กันไหม
สลับที่ถ้วยเหรอ
ทำไมสลับที่คนทำอ่ะ หนึ่งฟอง <gasps> แตก
เริ่มใหม่ รู้แหละไม่ใช่มืออาชีพจริงๆ
เสร็จแล้วเราก็จะใช้ตัวช่วยนี่ค่ะขวดน้ำนั่นเองเราจะใช้วิธีการดูด เฮ้ย เฮ้ย อ่าเก็บไว้ในขวดนี้ก่อนนี่ เรียบร้อยต่อไปเราก็จะใส่นมนะคะทุกคนนี่แล้วก็น้ำมันพืช ลงไป กลิ่นวานิลาไปอีกหนึ่งส่วนสี่ช้อนโต๊ะ
ช้า
<laughs> ใช้อันนี้นะคะตีให้เขาเข้ากัน เราจะต้องตีจนกว่าเขาจะฟูอ่ะทุกคนแล้วเราก็ ร่อนแป้งใส่ลงไป ว้าว ทำแบบนี้เพื่อให้แบบแป้งมันแบบ มันแบบอะไรอะ
มันแบบอะไร
<laughs> มันแบบละเอียดไง มันไม่ต้องให้แป้งเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเราก็ พักเขาไว้ก่อนค่ะทุกคนแล้วเราก็จะไปจัดการกับไข่ขาวกันเทน้ำส้มสายชูลงไปในนี้มีน้ำส้มสายชูนะคะอันนี้เทลงไปแล้วก็ตีจนกว่าไข่ขาวจะขึ้นฟองค่ะ นี่นะคะผลของการไม่มีเครื่องตีก็ต้องใช้แรงตากล้องค่ะทุกคนได้แล้วประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะนี่แล้วก็ต่อไปนะคะใส่น้ำตาลจนกว่าน้องจะเป็นครีมครีมอ่ะ อันนี้ก็คือครีมเหนียวๆเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะทุกคนเราจะต้องเอา น้องตรงนี้ส่วนหนึ่งนะคะไปใส่ในไข่ขาว
ไปใส่ในไข่แดง
เออนั่นแหละ <laughs> นี่ เสร็จแล้วเราก็เทไข่แดงลงไป ในนี้นะคะทุกคนเทลงไป ปาดลงไปให้ทั่วทั่วทั่วถึง นี่คนให้เขาเข้ากันนะคะทุกคน เราทำแป้งเสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะเสร็จแล้วเราก็จะต้องเอามาใส่อันนี้ค่ะ นี่ก็คือ ที่บีบจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้นะทุกคนนี่ นี่ ใส่ลงไปให้หมดเลย นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะนี่ แล้วเราก็ต้องตัดก้นมันเพื่อเราจะบีบลงไปค่ะแต่ว่าเราจะพักไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเราจะไปทำไส้ครีมยูนิคอร์นกันค่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะทำไส้ออกมาเป็นยังไงแล้วเราค่อยมาทำแพนเค้กทีเดียว รอดไม่รอดเดี๋ยวมาดูกันนะคะทุกคน วิปครีมนะคะทุกคนอันนี้ตอนนี้วิปครีมที่เรามีมันเหลวนะคะข้างในมันเป็นนมเลยเราต้องทำให้เขาเป็นก้อนค่ะ ใส่กล่องใบนี้ เทเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาค่ะ แค่นี้แหละแล้วก็เขย่าค่ะทุกคนเขย่าเพื่อให้วิปครีมจับตัวกันเป็นก้อนหนึ่งสองสาม
หลักการก็คือเขย่าจนเสียงน้ำหายไป
เหนื่อยแล้วอะ เดี๋ยวเราจะให้ตากล้องสานต่อเราแล้วนะคะทุกคนแล้วมาดูกันว่าเราโอ๊ะโอ๊ะ เมื่อกี้ ทุกคนคะ ดูเหมือนว่าเขย่าจน ไม่น่ามีน้ำอยู่ข้างในแล้วนะ เฮ้ย น้องไม่เป็นก้อนเลยอะทุกคน เราคิดว่าเราจะต้องคนนะคะทุกคนคนนิดนึง อ่ะเสร็จแล้ว <laughs> เฮ้ยก็เหนียวอยู่นะเหนียวแล้วทุกคนจับตัวเป็นก้อนเลยดูสิแล้วเดี๋ยวเราจะต้องแบ่งให้เท่าๆกันโป๊ะโป๊ะโป๊ะนี่ค่ะเราแบ่งสามถ้วยเท่าๆกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่สียูนิคอร์นค่ะทุกคน ยูนิคอร์นก็จะต้องเป็นสีอะไรที่มันน่ารักน่ารักใช่ไหมคะทุกคนเราจะมาเพิ่มสีสันให้เจ้ายูนิคอร์นตัวน้อยค่ะเอาสีแดงก่อนละกัน ติ้งโอ้ โอ้ใส่นิดเดียวอ่ะดูดิทุกคนต่อไปเป็นสีฟ้าค่ะทุกคน อ่า สีฟ้ามาแล้วค่ะต่อไปเป็นสีเหลืองค่ะทุกคนนี่ ต่อไปนะคะเราก็เอาวิปครีมของเราใส่ตัวบีบค่ะเราจะทำเป็นไส้ เดี๋ยวเราก็เอาสีฟ้ากับสีชมพูใส่เหมือนสีเหลืองนะคะทุกคนแล้วมาดูกันว่าเราจะทำไส้ยูนิคอร์นได้ยังไง ชาดา เราได้ไส้ยูนิคอร์นแล้วค่ะทุกคนเราเอาสามสีนะคะมารวมกันในแท่งเดียวค่ะเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างก็ เดี๋ยวไปทำแพนเค้กก่อนแล้วค่อยมาดูกันว่าไส้เราจะกลายเป็นยูนิคอร์นยังไงนะคะทุกคนไปทำแพนเค้กกันดีกว่า ได้เวลาตัดแล้วค่ะทุกคนเรามัดปากถุงข้างบนเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็จะมาตัดเขากัน
แต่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 
แต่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 ไฟอ่อนๆนะคะหรือว่าถ้าใช้เป็นแบบนี้ก็อุณหภูมิแค่สามร้อยพอน้องไหลลงมาแล้ว อ่านี่ค่ะทุกคน มันเหมือนอุนจิเลย <laughs> แล้วเราก็จะต้องเทน้ำข้างๆค่ะอย่าให้โดนแพนเค้กนะคะ อ่าประมาณนี้ปิดฝาแล้วนะคะเราก็รอเวลาสี่นาทีค่ะทุกคน ครบสี่นาทีแล้วค่ะเราจะมาเปิดฝาหม้อดูกันว่า ว้าวไม่เกิดอะไรเปลี่ยนแปลง
ยังไม่ได้กลับด้านยังก็มึงอย่างนี้แหละ ที่เห็นนี่ไม่ใช่ภาพสโลว์นะทุกคน
<laughs> ยังไงดีอะ อุ้ยหอมมาก แล้วเราก็ปิดฝาไว้ค่ะทุกคนรอเวลาอีกสี่นาทีเติมน้ำอีกนิดนึง หน้าตาดีมากเลยนะเมื่อกี้
หมายถึงแพนเค้ก
ชงมาขนาดนี้คนทำแล้วแหละ <laughs> แพนเค้กแพนเค้กแพนเค้กครบสี่นาทีแล้วค่ะทุกคนแล้วเราจะมาเปิดกัน หนึ่งสองสามซาดา โอ้ยทำได้อ่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าแจ่มใสจะทำได้
นี่ค่ะทุกคนค่ะแพนเค้กของเรานุ่มดึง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 เดี๋ยวทำต่ออีกให้มันหมดเท่านี้ค่ะเพราะว่าไหนๆเราก็ตีแป้งมาแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปใส่ไส้ยูนิคอร์นกันค่ะทุกคนไป
ไม่ล่วงนะ
ทุกคนค่ะข่าวร้ายอ่ะ เรากำลังจะเอามาใส่ไส้แต่ว่าดูนี่สิคะทุกคน ชิ้นใหญ่ของเราได้แบนแต่ไปแล้วอ่ะทำไส้อย่างนี้เลยแล้วกันนะทุกคนนะ เฮ้ย เอ้ยก็ได้อยู่นะ โอ้ยน่ารักมากอ่ะ ว้าว อุนจิ <laughs> แล้วเราก็ ใส่อย่างนี้ค่ะทุกคนนี่ จานใหญ่ดีกว่าทุกคนแพนเค้กของเรา U N I C O R ว้าวน่ารักมากเลยทุกคนค่ะ ทุกคนคะนี่คือผลงานอุ้ยมันยังไม่มีเขามันยังไม่มีเขาขอเขาหน่อยเตรียมการมาเพื่องานนี้เลย น่านอ นี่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  โอ้โหมาแล้ว โหยังไม่หมดอีกเหรอ
ซื้อมาเองทั้งนั้น
<laughs> ซื้อของตกแต่งมาเยอะเกินนะทุกคนตอนแรกอะสวยแหละตอนนี้รกแหละบอกให้ โอ้ยน่ารักมาก เฮ้ยทุกคนคะและนี่ก็คือแพนเค้กยูนิคอร์นของเราค่ะน่ารักมากเลยอะ เป็นความภูมิใจอะทุกคนภูมิใจมากเลยอะเราจะมากินแพนเค้กกันนะคะ
เออเออหนูหนูหนู
หืม
แพนเค้กใช้มีดกับส้อม
อะไรอะไร
ไม่ใช่เบอร์เกอร์
มีดกับส้อมไม่มีค่ะเอาช้อนกับส้อมไปก่อนแล้วกัน อืมโอ้ยไม่กล้ากินอ่ะ โอ้ยแต่แพนเค้กยังหอมกรุ่นจากเตา เฮ้ยว่าไป อร่อยอ่ะ เฮ้ยอร่อยมากอ่ะแพนเค้กหอมมากอ่ะวิปครีมก็คือเราไม่ได้ผสมอะไรเลยอ่ะเค็มๆแต่ว่ามันหวานที่แป้งอ่ะทุกคน สี่ชั่วโมงที่รอคอยคือมันน่ารักมากเลยอ่ะทุกคน ขึ้นภาพอินเสิร์ตอีกทีอยากให้ทุกคนได้เห็นความน่ารักของยูนิคอร์นจานนี้ไปแล้วค่ะทุกคนค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะกริ๊ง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 นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายคลิปนี้หน้าบานเลยอะหน้าบานตอนจบอะเพราะว่าภูมิใจมาก